นะครับ ตอนนี้ก็มาที่ชายแดนเลยนะครับ โขงเจียม เพื่อ มาส่ง เกลือดำ นะครับ จากสมุทรสงคราม ครับนี่นะครับกำลังเข้ามาส่งในไร่เลย
โอ้ฟันเบ่งเบ่งมาก
วิวทิวทัศน์สวยงามมาก
เลี้ยงมามากเลย โอ้จัดมา
โอ้ถนน สุดยอดจริงๆนี่
ถนนเข้าบ้าน
ความเจริญนะครับ
ถนนเข้าหมู่บ้าน
มีทุกที่ นี่ครับนี่ชายแดนนะครับ นี่ดูแม่น้ำนี่ชายแม่น้ำ
น้ำโขง
โอ้โห นี่สุดยอด นี่โขงเจียม นะครับดูวิวทิวทัศน์ แล้วดูชายแม่น้ำครับโอ้โหสุดสุดสุด
เห็นไหมมีแกงที่นี่โคตรขึ้นเลยนะ โขงเจียมเนี่ยเขาจะมีเอ้เนี่ยบนมันจะมีแม่น้ำสองสีจะดูดิอันนี้น้ำสองสีกับสีจะไม่เหมือนกัน
เปิดกระจกหน่อยนี่ สวนมะพร้าวครับนี่เขาเอาเกลือบ้านเราครับมาใส่ ต้นมะพร้าว นี่ครับ
ข้ามได้แล้ว
เขาทำ เขื่อนนี้ก็ทำเป็นของหลวงหรือของเขาทำเอง โอ้ สุด ส่วนของพี่นะครับกัลยาณมิตรนะครับที่เราเพิ่งได้รู้จักกันแล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดีมาก นี่ครับสวนเนาะ แค่ถือกล้อง ถ่ายตลอดเลยถ่ายอยู่ อยากจะเห็นเนื้อมือแตะ ตรงไหนดีครับ ถอยอ่ะคนที่ใจดีนะครับ นี่ครับเจ้าของสวน
ได้เลยจัดได้เลย
โอ้โห ขออนุญาตถ่ายคู่นะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับครับได้ครับผมโอนเงินไปแล้วนะครับ
เดี๋ยว ก็มาถึงสวนแล้วครับมาถึงที่โขงเจียมเมื่อกี้ทางเข้ามานี่สวยงามมากนี่ครับเจอกัลยาณมิตรที่ดีมากนี่ครับ ขอบคุณขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
เราทำไปที่ระลึกเลยนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดูในเพจเดี๋ยวผมจะไปลงในเพจนะครับ
ครับผม
นี่ครับเรามาส่งเกลือจากจังหวัดสมุทรสงคราม เรามาส่งถึงโขงเจียมกันเลยนะครับอุบลราชธานี สุดยอด แล้วสวนสวยมาก ไอ้นี่ไม่ใช่อาการด้วงนะ เหรอ ผมก็ไม่เคยเจอแต่ด้วงแต่ว่าอันนี้มันเหลือง นี่ปลูกมะพร้าวเยอะมากครับ อยู่ชาย แม่น้ำอ๋อนี่อันนี้ไม่คือแม่น้ำมูล แล้วก็พื้นที่ สวยงาม แกะเอามาแกะดูถุงนะแกะดูว่าปั๊ม
แกะลองแกะดูสักถุงนี่
มันข่าวขนาดไหนเอาไปดองทำปลาร้าได้เลยนะครับเนี่ย
พี่ครับ เชิญ แกะดูแล้วครับ โอเคไหมครับผู้ช่วย
ไม่ออกข่าวเลยอะ
โอเคบอกแกนี่ครับประกันคุณภาพผู้ช่วยครับจะบอกกระทำปลาร้าได้
ทำปลาร้าได้เลยอันนี้ ขาวคือไม่ใช่เกลือดำเลยเป็นเกลือขาวเลย
โอ้
คือราคาแพงเอามาให้เลย เนี่ยไปทำปลาร้าแล้วลองชิมนะมันจะไม่เค็มปี่แล้วมันเค็มแบบออกหวานหวานอมอ้าวจริงเกลือแม่สมุทรสงครามเนี่ย เอาไปดองผักดองอะไรเนี่ยมันไม่เน่า
ลองผักลองปลาร้าได้
ทำไอติมนี่แจ๋วเลย
โอ้ขาวเนาะผู้ช่วยเนาะสวยสวย เนี่ยโอ้อันนี้เกลือดำอันนี้ขาวเออได้
มันจะผสมกันนะมันจะผสมเพราะว่าเกลือไม่ได้คัด
ใช่ใช่
แต่ว่าบางถุงเนี้ยเอาไปมันจะออกขาวเลย
เก็บไว้นี่เผื่อเราทำปลาร้าอะไรใช่ไหมดูเนาะ
ลองนี่ลองเอาปลาแล้วมาดองนะมาดองทำเค็มนะเอามาแช่คนคนคนแล้วไปตากเลยนะโอ้เอาอย่างนี้เลย ลองแค่มีปลาสดมา
ทำปลาร้าดองผักได้แต่
เอาแจ่วเลยอย่างเงี้ย
โอ้เหนื่อยแทบไม่ได้นอนเลย
เนี่ย
นี่คุยกันเมื่อวานบ่ายกว่าแกออกมาเลยแต๋ว บอกแกแล้วหน้าน้ำสวยแสดงว่าน้ำหอมมันหลงมาเนาะ
ใช่ค่ะน้ำหอม
นี่เกลืองามพี่แต๋วมันบอกว่าทำปลาร้าได้
ใช่ค่ะ
ได้เลยได้เลยครับ
เลยนะเนี่ย
ปลาร้าตัว
ทำปลาร้าดองผักได้แจ๋วเลย
แข็งดีมาก
อันนี้ต้องเอาออกไปทิ้งหมดแต๋ว
ค่ะ
ทิ้งให้หมดหรือขายขยะหมดไม่ต้องเหลือเลยของเนี่ยแล้วค่อยมากองใหม่ขายเลยเนี่ยทิ้งให้หมดแล้วก็จะได้หว่านปุ๋ยถูกไหม
ของพี่เขากัลยาณมิตรนะครับที่เรา ได้มารู้จักกัน นะครับ ซึ่งแกก็มีอาณาจักร ที่ ข้างๆริมแม่น้ำมูลนะครับ ซึ่งบ้านสวยงามมาก จากไม้แล้วดูไม้ที่สวยงาม นี่ครับบ้านพัก ของคุณพี่ครับ สวย ช่างถือว่าฝีมือมากนะครับเนี่ย สวยสวย ช่างฝีมือเนี่ย นะพี่
ช่างจากอยุธยา
โอ้งั้นเรียกว่าช่างฝีมือประณีตมาก ถ้าทำไม้ได้ระดับนี้นะ เข้าไม้เข้าอะไรดีมาก
ช่างอยุธยาครับ
นี่
ไปหาถังมาดูถัง
โอ้ยอย่าถอนหายใจขึ้นมาหอมซื่อๆนั่น เก็บหอดเสีย น้องหอม
เข้าไม้ไม่มีรูเลย นี่ดูเข้าไม้ก็ไม่มีรูเลยนะ
ถอนหายใจ ลุงหอมซื่อ
แทบจะไม่เห็นรอยต่อเลย
ครับ <laughs> เหมือนช่างเรือแถวบ้านผมเลย ช่างทำเรือเหมือนช่างถือว่าฝีมือมาก
ยังหักเลยข้างหลังอยู่นี่
นี่เลย
แต่ตัวนี้มันพักตกไปแล้ว เป็นไรน้ำไม่ อย่ามาพูดว่าน้ำ มีลึกมีตื้น
ครับ ได้
นี่
น้ำจิ้ม
ติด background เป็นแม่น้ำมูลข้างหลังอันนี้นะแม่น้ำมูลข้างฝั่งนู้น
ใช่ อย่ากั้น ไม่ฟังไทย นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็มาส่ง เกลือจากจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะครับ ก็ นู่น มะพร้าวเต็มไปหมดเลย วันนี้เลยผ่านมาตรงนี้แล้วก็มีทางลงจากแม่น้ำมูลเราก็จะขอลงไป แตะสักหน่อยแตะผิวน้ำสักนิดนึง นะครับ ดู เอามาดูกันเลยว่า ก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับ มาเลย แม่น้ำมูลเป็นไง ขอลงมา แม่น้ำสักหน่อยหนึ่ง น้ำใหญ่มาก ธรรมดาน้ำเห็น พี่เจ้าของที่ซื้อเกลือเขาว่าน้ำจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ ก็เลยมาวักน้ำดูซะหน่อย นี่ครับ สวยงามสถานที่ ก็ฝั่งนู้นก็เป็นกัมพูชานะครับ ผมก็เห็นกันเลย ไหนๆก็มาแล้วก็มาถึง นี่ซะหน่อย นี่ก็เป็นเขาเรียกเป็นแม่น้ำมูลนะครับ สวยงามมากครับ